เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือพระเจ้าค่ะ ทำไมน้องชายกระหม่อมท่านงายสิงห์ จึงคิดจะฆ่าตัวตายด้วยเล่าพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
เมืองราย ก็เพราะว่านายสิงห์หลงรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะสิลูก เขามีชื่อว่าทิลาวัน เป็นหลานของผู้ปู่มินทราแห่งสารวิน
สารวิน
ไม่ได้เขียนสารไปสู่ขอ ให้ทิลาวันมาเป็นคู่ครองให้นายสิงห์ นี่คือสาเหตุ เขาเขียนสารตอบมา อยากจะรู้ไหมลูก
เขาตอบมาว่าเช่นไรพระเจ้าค่ะ
ถ้าอยากจะได้ทิลาวันเป็นคู่แต่งงาน ก็ให้นำหม้อใบแขวนคอไป
ปู่มิทา
ขอเดชะ นี่ถ้าหากว่าไอ้ภูมินทา มันกล้าดูเกียรติศักดิ์ดูถูกเกียรติศักดิ์ ของพระองค์ถึงขนาดนี้ เก้าหม่อมท่านขออาสาเป็นแม่ทัพหน้า ไปตัดหัวไอ้พระปู่มินทา มาเป็นของขวัญให้พระองค์เองพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากสหาย ขอบใจเจ้า ขอได้ชาเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ เมื่อปู่เมธากล้าพูดเช่นนี้ กระหม่อมฉัน จะขอเป็นคนตัดสินเรื่องนี้ด้วยตัวของกระหม่อมฉันเองหวังว่าเสด็จแม่ คงจะไม่ขัดใจที่กระหม่อม
แม่อนุญาต ให้ลูกตัดสินใจในเรื่องนี้
งายสิง งายสิง เจ้างายสิง
พี่ อย่าทำร้ายกระหม่อมฉันเลยพี่ค่ะ กระหม่อมกลัวแล้วพี่ค่ะ เสียพี่
เจ้าเป็นอะไรเป็นงายสิง
อย่าทำกระหม่อมเลยพี่ค่ะ
ทำไมเจ้าต้องอ่อนแอเช่นนี้ด้วยเจ้าเกิดเป็นลูกผู้ชาย
เสียพี่
นี่มันเรื่องอะไรกันบอกพี่มา
เสียพี่อย่าทำร้ายกระหม่อมเลยพี่ค่ะ
พี่ไม่ได้ทำร้ายเจ้า บอกพี่มาว่าเจ้าเป็นอะไร งายสิง
เสด็จพี่ กระหม่อม ต้องการทิลาวัน นางคือผู้หญิงคนเดียวที่กระหม่อมต้องการ ถ้าหากว่า ชาตินี้กระหม่อมไม่ได้ ทิลาวันเป็นคู่แต่งงาน กระหม่อมจะไม่ขออยู่เป็นผู้เป็นคนต่อไปพี่ค่ะ
คนโง่
เสด็จพี่
ไม่รักตัวเอง
อยากได้ทิลาวันพี่ค่ะ
เดี๋ยวน้อง เอาละ ถ้าหากว่าเจ้าต้องการ พี่จะตามใจเจ้าในเมื่อเจ้ามีความทุกข์พี่เองคงสุขอยู่ไม่ได้เอาอย่างนี้นะน้องพี่ เจ้ารอพี่อยู่ที่นี่ ส่วนพี่จะเดินทางไปยังแผ่นดินสารวิน ไปสู่ขอตัวหญิงทิลาวันมาเป็นคู่แต่งงานให้กับเจ้าให้ได้
จริงไหมเจ้าค่ะอ๋อ
แต่หากว่าทิลาวันไม่มาแต่โดยดีแล้วก็ พี่คงต้องนำร่างและวิญญาณของทิลาวัน รวมถึงหัวของไอ้ปู่มินทา กลับมาฝากเจ้าให้ได้น้องพี่
เฮยโย
ไปพักได้ เจ้าไปพักได้
กระหม่อมจะได้แต่งเมียแล้ว กระหม่อมจะรออยู่ที่เมืองพี่ค่ะ
พี่จะเป็นผู้นำพ่อปู่มาทำให้เราโกรธ ถึงแม้ไม่โหด เราก็ต้องโหดให้เรานั้นเป็นโทษ ใจหิน
เมื่อเพื่อนทุกข์ เราก็ทุกข์ เมื่อเพื่อนมีสุขร่วมเสพเมื่อเพื่อนเจ็บ เราก็เจ็บ จะตามไปเก็บถึงถิ่น
ขอบใจสหาย
ฟังคำประใส ไร้ความสุขมองเห็นพระองค์ทุกไหลเข้า ยิ่งมองดู ยิ่งจะเศร้า มันมารับเหมา ดูหมิ่น
ถึงแม้ชีพจะมวย จะขอร่วมด้วยช่วยกันเมืองตา เราวินถิ่นอาถรรพ์เราอย่าให้มันมองหมิ่น
อันสารวินถิ่นเจริญวันนี้ไม่เกินมือเรา จะขอสนุกให้มึงมาคุกเข่าวันนี้ไอ้เท่าต้องสิ้น ไม่มีชื่อปู่ไอ้มินทา จะล้างบางเมืองสารวิน
เฉลยขึ้นมาบาท